สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แปดหนึ่งห้า เก้าสองหก สองแปดเก้า แล้วก็หนึ่งแปดสอง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าสองสองเก้า รอบเช้าของเราก็เข้าอยู่เด้อแปดเจ็ดน่ะ หนึ่งแปดสามของเรารอบรอบบ่ายแตกสามตัวนะ ต่อไปบ่ายสี่กับเจ็ด แปดกับหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่แปดหนึ่งเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อแปดกับหนึ่งมาเหมือนกันต่างกันสี่กับเจ็ด เก้ากับสองเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดี นี่ของเราวันที่สามสิบของเราแตกสามเด้อจีน จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อโชคดีกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตาม โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ อันไหนที่มันถูกเราไม่ค่อยเขียนลงดอกเด้อ เขียนลงทีไรมันหนุยเด้อ ก็ให้ติดตามกันเอาเองนะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ